ได้เสร็จตกเหวเองว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ มึงไปไปเดินเดินไปเดี๋ยวไม่ใช่ถอยไปอีกถอยไปอีก
นะ
ไป เออมึงตั้งหลักมาอย่างนั้นวิ่งมาแล้วโดด
อุ้ยโย่ แล้วทางพี่ไอไปเมื่อกี้มีอะไร
ไปจุดไฟเฉยเฮ้ยจะเปิดเข้าไปมาทางกู
โอ้โหไม่ทันแล้วเกือบแล้ว ระเบิดใช่ไหมน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห เฮ้ยอย่าฟันพังหมด
อ๋อ ทำไมอะ
เอ๊ะเรากู
ทำอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่อย่าระเบิดนะเว้ย
กูจะระเบิดนี่แหละมึงไปฆ่าไอ้ตัวนู้นก่อนไปไป
อ่ะ มันเห็นบันได เฮ้ยของ
ยอมระเบิดทาง
แล้วไม่ให้เต้ยเอาระเบิดปาให้ก็ได้
ก็ถามว่ามีไหมมึงก็ไม่ตอบ
ไม่ได้ยินเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลิฟต์เหรอเนี่ย
มึงไปขึ้นอีกฝั่งนึง เฮ้ยอย่าเพิ่งไป
โอ้โหมาอีกแล้วแกนดั้มไอ้เหี้ย กูเดินมานี่ได้แต่มึงมาอีกแล้วไอ้เวน สรุปมึงเป็นบอสหรือเป็นหมาเนี่ยไอ้เหี้ยเข้ายามดีแล้วเกิน อะไรเอ้ยไม่เดินเลย
อ่า ใช้ท่าใหม่อีกแล้ว
จะบอกว่านั่นโดดไปได้เหรอเชี่ยโหโดดอย่างระแวงเลยอ่ะ
ได้
โอ้ลุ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  แล้วก็ไต่นี่ไปใช่ไหม
เออไต่ไปตามทางเลยเดินตามไปไม่เออเดินไป ต้องตามมาด้วยนี่หว่าไม่งั้น มันกลับมาไม่ได้
หน้าถ่ายกำแพง หน้าถ่ายกำแพงไว้หน้าถ่ายกำแพงไว้หน้าถ่ายกำแพงหน้าถ่ายกำแพง
นี่ ลื่นมาก
อย่าลื่นนะเว้ยพื้นที่นี่ก็ อ๋อตรงนี้เหรอ มันก็กลับมาตรงนี้
แทงแล้ว
อันนี้น่าจะตกไปตาย โล่อะไรเมื่อกี้นี้ โอ้ยโล่สวยเว้ยโกลเด้นวิงโอ้แต่กันเฮียกัน physical โคตรกากเลย
เก็บยัง
เก็บแล้วแต่กัน damage ธาตุ
มึง กูให้มึงให้มึงเลือก
ว่า
มึงจะลงทางนี้หรือมึงจะลงทางนี้
ลงอันไหน
ลงทางนั้นน่ะมันจะมีไอ้ตัวใหญ่ๆเห็น
ก็ทางนี้มันทางเดินเดี๋ยวไปอีกทางได้มั้ง
ไม่มันไปไม่ได้แล้ว ลงทางนี้
ทางไหนแบบอ๋อนี่ดีกว่า
ดูปลอดภัยกว่า
เปล่าเฮียไปทางเดิม
ลงดี ลงดีๆนะมึง เปิดแล้วใช่ไหมประตูเปิดยัง
แล้วไงต่อ เปิดแล้วไม่ใช่เหรอ เปิดแล้วนี่ ผมไม่ตายได้ไงวะ
ตายก็ตรงหมาเนี่ย
กูอยากนั่งในบอลไฟใหม่เลยอะ เดี๋ยวอัพกล่องก่อนเอ้ยเอาของ
นั่งเปล่ามานั่งกูจะได้มาเขียนบอนไฟนี้
อัพได้ เออนั่งก็ดีนะ อันนี้คือเราต้องต้องโดดลงไปเอาของใช่ตรงเนี้ย
ไม่ต้องก็ได้มันไม่ได้มีอะไรสำคัญล็อกซอง โดดยากด้วย
นั่นดิ
เก็บยัง
เหี้ยเดินเข้าไปไม่ก็เสือกเดินเข้าไปไม่ได้นะกูส้นตีน
เออกิ้งแล้วออก
เออ พี่เบิร์ด
ครับ
จำเป็นพวกตัวหนังสือใน Dark Souls สามได้ใช่ไหม
จำได้
กูพูดเลยว่าภาคสองไม่มีอะไรจริงในในตัวหนังสือพวกเหี้ยนี่
เขียนหลอกอ่ะ
เออหลอกทุกอันไอ้ <laughs> หลอกกันเจ็บหลอกชิบหายอะ
มึงก็รู้แล้วหรอกอะแต่ว่ามึงก็ยังจะ
ภาคสาม
ภาคสามยังมีความจริงกว่ากูบ้างไอ้เหี้ย
แต่ก็เยอะอยู่นะเขียนหลอกอ่ะ
เยอะแต่ไอ้เหี้ยภาคสองไม่มีความจริงเลยสัส
ขนาดมึงรู้นะว่ามันหลอกอะมึงยังแบบไอ้เหี้ยอะไรวะเดี๋ยวลองก่อนดีกว่า
ก็รู้เลยมันหลอกแต่อยากลองไงอะ
ว่ามันหลอกจริงเปล่าวะอะไรเงี้ย
คืออะไรตีเหรอ่ะตีได้ตี ไม่มีอะไร
อ้าวมันเล็งอะไรมึง
หรือว่า เอ้าจะเอากูให้ได้หรือยังไง เอ้ายังไงวิ่งขึ้นมา
ฆ่ามันดิเดี๋ยวจะยิงไอ้ตรงนี้ก่อน
ยิงอะไรพี่
แหมแค่นี้มึงก็ติด
ทำไมเปิดไฟอ่ะเฮ้ยใครยิงกูว่า Poisoner เดี๋ยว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 อ๋อนู่นนู่น
เฮ้ย
เฮ้ย เดี๋ยวถอยก่อน ลงไปได้นี่หว่าตรงนี้ตรงนี้มีใครตัวอะไรเกาะนะยิงแม่งดิพี่เชี่ยตัวอะไรเกาะอยู่เกาะทำไมนะมึงเกาะมึงอยากมึงกูล่วงอ่ะอ่ะมึงลงไปเลย เปิดได้ไหมเนี่ย
อย่าเปิดอย่าเปิด
เอาเกือบแล้ว
นั่นข้างหลัง
นั่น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 ที่ท่าน เสียงดังไปแล้วบางทีที่ข้างบ้านด่า
เดี๋ยวไปเปิดบอลไฟก่อนก็ได้นะ
เออเฮ้ย
อืม
โอ้
พี่แกออกกำลังกายจังเลย
เดี๋ยวนะ
เออ
ได้แล้วแล้วโดแบบ
กูไม่น่าใช้เสียงแมว
เอา
เอ้า
จับ
บันได ฮะ อ๋อตกใจนึกว่าพี่ไอตายเหี้ย เอ้ยอะไรอะไร
เฮ้ยเต้ยเอาอะไรยิงมันดิ
มากูเอาไฟมาตีแล้วอะไรไหน ไหน ยิงอะไรพี่
เอาเอาธนูยิงมันดิธนูยิง
อ๋อโอ เคโอเคโอเค
อะไรของมึงวะ
มันมันไกลเกินมันต้องล็อกเอาเอง
มาแล้วมาแล้ว
เอ้าไอ้เชี่ยรอดใกล้หวังขา เอ้าโหสุดยอดเลย นี่ไปไหนไปทางนี้
ขึ้นขึ้นขึ้นกระไดมาก่อนเฮ้ย
เฮ้ยฮ่าฮ่าฮ่าชื่อแม่งไอ้สัส เอ๋ละ เก็บครบเพลิกเลย ยี่ทางแม่งไม่น่าต่อสู้กันเลยว่ะ มันอยู่ไหนพี่เห็นไหม
เห็นไหม
เฮ้ยรอบนี้ไม่ต้องน้ำใจนักกีฬานะไอ้สัตว์เฮ้ยหนึ่งมาแล้วมาแล้ว
ไหนวะ
นี่นี่ข้างหน้าเนี่ยข้างหน้าเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันจะโผล่ข้างหน้าเมื่อกี้มันขึ้นบันไดมาหาอยู่มั้ง <laughs> เมื่อกี้มันขึ้นบันไดมาพี่ ไปแล้ววะ
ไปแล้วไปแล้ว
ใจแล้ว มันเข้าไปข้างในแล้วมั้งอ่ะปราสาทอ่ะ ยังไงอยู่ในเข้าไปอยู่ในข้างปราสาท
เฮ้ยเต้ยเต้ยมานี่มานี่เดี๋ยวกูโดดลง
ฮะทำอะไร เนี่ยดูมุมเตอร์จะเห็น ไปไหนวะ เอ้าพี่ไอ้ไปไหนอะ
อ้าวกูล่วงมาตรงนี้
เชี่ยขึ้นมา มันไปมันเดี๋ยวนะ
ไม่ไม่
มันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบนไอ้ข้างบนนั่นน่ะที่เราโดดลงมาเมื่อกี้เนี่ย มันโดดมานะไอ้เหี้ยสายเวทว่ะชุดแม่งอย่างเต็มเลย มันหาไม่เจอ
มึงต้อง มึงต้องมาก็
มันยืนมองอยู่ยืนมองอยู่เดี๋ยวมันกลับให้มันลงมาแล้วมันลงมาแล้ว
เฮ้ยเลือดเลือดไหลเลือดไหลโอ้ยเหี้ยมึงดูดู
ลงไปข้างล่างลงไปข้างล่างแล้ว
ดูคาถามันดูคาถา
เห็นแล้ว มันน่าจะไม่เห็นเราใช่ไหม
มันเห็นมั้ง
หรอ แต่มันไม่น่าจะเห็นเตยอะ
ก็ไม่รู้ นี่เล่นเดดบายใช่ไหม
<laughs> สู้มันได้ที่ไหนล่ะไอ้เหี้ยดูชุดมันดิเฮ้ย มันไปไหนแล้วไปที่บอลไฟมั้งน่ะ
เฮ้ยมันขึ้นบันไดมาแล้วเฮ้ยมันขึ้นบันไดมาแล้ว
บันไดไหน
บันไดมึงอะ
อ๋อเหรอ
รอรอรอตีรอตี
<laughs> มาแล้วมาแล้ว ตีตีเรียบร้อยล่วง
เอาล่วงเอ้ยโอ้โหจุดเดียว เฮ้ยมึงต้องโดดมาหากู
อยู่ไหนมันโดดลงไปหาพี่อ่ะ
ปีนขึ้นไปปีนขึ้นไป
เอ้าอยู่ไหนวะ
ปีนไปเดิน เดินตาม
เอาแล้วไปอยู่ไหนไม่ได้อ่ะ
ตรงกูก็โดดหนีมันมาเนี่ย
ไอ้เหี้ยเออเอาดีเอาดี รู้จักไฟฉายป่ะยิงทีหน้าสั่นเลย ไอ้เหี้ยมากดค่าให้ได้เสร็จตกเหวเองว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ มึงไปไปเดินเดินไปเดินไม่ใช่ถอยไปอีกถอยไปอีก
นะ
ไป เออมึงตั้งหลักมาอย่างนั้นวิ่งมาแล้วโดด
อุ้ยโย่ ตายต่อ
อ้าวลืมอะไร
โอ้สุดยอดเลยโอ้ไม่ธรรมดา
อะไรวะ
เก็บเวล
อะไรวะ อะไรของมึงวะ
ไม่แฟนพี่เบิร์ด
ตรงนี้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 มายืนตรงกูนี่
ไหน ฮะ
แล้วมีตัวนึงนั่งมองอยู่นะเห็นไหม
อ๋อ
ไปไหนแล้วนี่
เอ้านึกว่านึกว่าหมดแล้วไหนวะ
บนบนเสาเนี่ยนั่งมองเนี่ยโอ้โห
อ๋อโอเค
มึงอ๋อแต่มึงไปยิงตัวนู้นนี่
นึกว่าตัวนู้นไงเออ เด็กยากเว้ย มาละ ตายตาย เฮ้ยสะพานจะขาดเพราะว่ากูระแวงระแวง เนี่ยเลือดเต็มเลยเนี่ย
เนี่ย
เออ <laughs> เรียบร้อย
เฮ้ยเดินมัวแต่มองอะไรวะ
มัวแต่มองเลือดไงไอ้เหี้ย
บอกแล้ว
นะ
มีวิธีฆ่าบอสอีกทีนึงเลย
นี่บอสตัวอะไรดีกว่าเนี่ย
รถม้าลำปางไง
เฮ้ย อ๋อรถม้าโจโจ้ แล้วฆ่าไงอะ
เนี่ยเดี๋ยวก่อนอื่น มึงวิ่งมามึงมีโล่ใช่ไหมกูต้องใช้โล่ด้วยวะ ตอนแรกต้องใช้โล่
ทำเป็นเคส หรือโดนไหมเนี่ยเข้าไปเนี่ย
โอ้
มาไหนเนี่ย
ตีกระดูก
มาแล้วพี่ไอ้
เฮ้ยมึงจะมา backstab ทำไม โดนว่าโอ้อ๋อติดแอนิเมชันอ๋อ
อ้าวก็มันไม่ มันเปรี้ยวมาตาม เออ
ตีตีกระดูกหน่อยตีกระดูกให้หน่อย
อ่าโอเคโอเค
กูมาเก็บ Necromancer กัน เฮ้ย ให้แทงวะ
โอ้ยเต็มหน้ากูเลย
หลบหลบหลบเข้าช่องมันจะมีช่องให้หลบเห็นไหม
โอเคโอเคโอเค
มึงมึงไปอยู่อีกรูนึงเลย
เอา
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเพิ่งมาให้มันมา มึงเอาธนูอ่ะมีมีธนูเยอะป่ะ
เยอะทำไมอะ
มึงเวลารถม้ามามึงยิงเลยมึงยิง
<laughs> เดี๋ยวดูก่อน
แล้วก็อย่าลืมหลบนะเว้ย
อ๋อยิงแล้วหลบอย่างงี้ใช่ไหมโอเคโอเคโอเค
ยึเออยิงยิงยิงในรูก็ได้
แล้ววิธีปกติคือไงรอเปิดปิดประตูใช่ไหมข้างหน้า
เออสับคันโยกแล้วมันจะชน
อ๋อ
เพราะธนูมันยิงแรงมาก
อื เอ้าล่วงไปแล้ว
เออเออเรียบร้อยแล้วมาไม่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 ต้องยิงไม่ต้องยิง ที่กดผิดกดผิด
อะไรวะ อ๋อตีฟรีเว้ยลวก
นี่แหละนี่แหละนี่วิธีแบบ advance
โอ้ยไปซีเปลืองฮานู <laughs> มาแล้วพี่ไอ้มันมาแล้วพี่แหละบอลแอปก่อน
เดี๋ยวกูไปฆ่า Necromancer ให้
อ๋อมีตัวเรียกพวกกระดูกด้วยเหรอ
เออตัวชุบกระดูกกระดูกตายแล้วมันจะเกิดใหม่ตลอดต้องไปฆ่าเนี่ย
โหรัวเลยว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูหลบก่อน ค่อยต่อ
มึงฆ่าบอสก่อนสิค่อยตอบไม่ใช่หลบก่อน
หลบก่อนดิให้เขารอนานได้ที่ไหนนะพี่ไอ้เออมาแล้ว
มาแล้วไอ้เหี้ยรถมาลำปางมา
อุ้ย เร็วดิโอ้โหดึงอย่างช้าเลย อุ้ย
เฮ้ยทำไมมันอุ้ย
โดนอะไรอ่ะ
ไม่รู้ อุ้ยอุ้ย
โอ้ แรงไปไหนวะ
โอ้ยมีดีดหลัง
ดีขาหลัง ไอ้สัตว์นี่มันคิริน เอ้า ไอ้เย้ย โอ้ สรุปกูว่ายิงธนูเอาง่ายกว่า โอ้ขนาดตั้งโล่ เออเล็งพี่ไอ้ก่อนที่จะฮิวเลือด
เดี๋ยว มันก็ไวกว่านะแต่แม่งก็เสี่ยงตายชิบหาย
<laughs> ตีอย่างแรงเลยไอ้เหี้ย